สวัสดีค่ะ สายลุยต้องจัดรุ่นนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน ห้องโดยสารกว้างๆนะคะ ไปกันได้หลายคนค่ะ บ้านด้านหลังบรรทุกได้ด้วยนะคะ Toyota Tiger D โฟร์ ดี ค่ะ สี่ ประตู โฟร์ wheel นะคะทุกท่าน รถปี ศูนย์สาม ค่ะคันนี้ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ วิ่งทางไกลได้กับท่านรถสวยสภาพดีไม่มีผุยางยังดียางยังใหม่ ภายในสภาพสะอาดค่ะ เบาะสภาพดีมากเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดค่ะทุกท่าน เกียร์ โฟร์ wheel นะคะ ลุยได้ค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ พร้อมลุยกันไปกับท่านแล้วนะคะ เอกสารมีให้ครบเล่มเดิมเลยนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับมีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ เข้ารับชมรถหรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมคุยกันได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ